สิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยก็คือในเรื่องของการประกาศหลักเกณฑ์ ว่าค่าฝุ่นเมื่อถึงจุดวิกฤตเท่าใดแล้วจะต้องมีการแจ้งเตือนต่อประชาชนและให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดำเนินการอย่างไรบ้าง ที่ผ่านมาเราจะเห็นแต่การประกาศจากกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับว่าให้ขอความร่วมไม้ร่วมมือหยุดเรียนหรือว่าให้ฝ่ายราชการ work from home ได้ คำถามก็คือทำไมต้องเฉพาะเป็นจังหวัดต่อจังหวัดครับ รัฐบาลสามารถออกประกาศแบบนี้ให้มีผลโดยทั่วไปได้ ทำเป็นหลักเกณฑ์กลางหลักเกณฑ์มาตรฐานครับเมื่อค่าฝุ่นถึงค่าวิกฤตค่าหนึ่งปุ๊บ ทุกๆคนรู้วิธีการในการปฏิบัติตัวทันทีครับ ยังมีมาตรการในด้านอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับท่านประธานที่วันนี้ถ้าผมจะใช้เวลาในการอภิปรายทั้งหมดก็อาจจะลงรายละเอียดมากเกินไป ในไม่ว่าจะเป็นนโยบายในเรื่องของสาธารณสุขนะครับแล้วก็เรื่อง ของระบบแจ้งเตือนภัย ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับขออนุญาตใช้สิทธิตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบประกอบข้อที่ห้าสิบสี่เพื่อเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเสนอมาตรการเร่งด่วนและแนวนโยบายในการแก้ไขปัญหาระยะกลางและระยะยาวต่อการจัดการปัญหาฝุ่นพิษในอากาศให้คณะรัฐมนตรีรับไปพิจารณาดำเนินการครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องกล่าวแสดงความยินดีนะครับที่วันนี้เป็นวันแรกที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้นะครับเป็นกฎหมายที่แสดงความก้าวหน้าของประเทศไทยในสายตาชาวโลก แต่ในขณะเดียวกันครับท่านประธานทุกๆนาทีต่อจากนี้ในประวัติศาสตร์สังคมไทยที่จะเป็นความก้าวหน้าที่เรามีความเท่าเทียมมากขึ้น ทุกๆนาทีต่อจากนี้ที่คณะรัฐมนตรีรัฐบาลดำเนินการปัญหาการแก้ฝุ่นพิษล่าช้าคือความถดถอย ของปัญหาสุขภาพของประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศครับ ท่านประธานครับผมมีหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง จากกรุงเทพธุรกิจวันนี้ครับ พาดหัวตัวโตๆครับ ฝุ่นพิษเพิ่มแรงฉุดเศรษฐกิจ คาดกทมกระทบ สามถึงหก พันล้านบาท ท่องเที่ยวเหนือกระทบหนัก นี่เฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับตัวเลขจากศูนย์วิจัยของกสิกรไทย สามถึงหก พันล้านบาท ดังนั้นครับท่านประธานผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน ที่วันนี้อยากจะให้เพื่อนสมาชิกครับร่วมกันอภิปรายเพื่อส่งข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรีให้เร่งดำเนินการโดยเร็วครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมเพิ่งทราบข่าวล่าสุด จาก คณะรัฐมนตรีครับจากหน้าเว็บไซต์นะครับของทางสำนักนายกที่บอกว่าท่านนายกได้มีการสั่งการประชุมเร่งด่วนเมื่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีที่แล้วครับ แต่ผมเองก็ต้องแสดงความเสียดายเล็กน้อยครับที่หลายๆมาตรการที่นายกสั่งการเร่งด่วนจากต่างประเทศนั้นยังไม่ตรงจุดครับ ยังมีอีกหลายๆมาตรการที่วันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกจะมานำเสนอให้พวกเราเห็นครับ ว่าที่ผ่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะให้อภิปรายต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการเลื่อนระเบียบวาระเป็นญัตติด่วนต้องถามจากที่ประชุมว่าจะยินดีที่จะให้ พิจารณาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน ญัตติที่เรียงลำดับเรื่องรายงานนั้นก่อนแล้วก็พอจบแล้วก็จะให้ท่านณัฐพงษ์ได้ชี้แจงต่อไปนะครับนะครับก็ขอขอให้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ ครับเนื่องจาก วันนี้มีการเสนอญัตติด่วนด้วยวาจานะครับขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา เสนอมาตรการเร่งด่วนและนโยบายแก้ปัญหาระยะยาวต่อการจัดการปัญหาฝุ่นพิษในอากาศให้คณะรัฐมนตรีรับไปพิจารณา ดำเนินการ แล้วก็มีผู้รับรองถูกต้องนะครับตามที่เสนอนะครับ เนื่องจากข้อบังคับข้อที่ยี่สิบแปดกำหนดให้ที่ประชุมต้องพิจารณาเฉพาะเรื่องที่อยู่ในระเบียบวาระการประชุมและเป็นไปตามลำดับที่อยู่ในระเบียบวาระ เว้นแต่ที่ประชุมจะเห็นเป็นอย่างอื่น ผมจึง <coughs> จะขอถามจากที่ประชุมว่าจะมีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับตามที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเสนอ ญัตติด่วนด้วยวาจาขึ้นมาพิจารณาในวันนี้นะครับ ครับเมื่อไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ไม่มี <coughs> ผมจึงถือว่าที่ประชุมนี้เห็นชอบนะครับให้พิจารณาเรื่องญัตติด่วนด้วยวาจาเป็นเรื่องด่วนตามข้อบังคับที่แปดสิบแปดครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้เสนอ แถลงเหตุผลการเสนอเรื่องนี้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านประธานครับขออนุญาตต่อนะครับขอขออภัยท่านประธานเมื่อสักครู่ผมเองเมื่อได้เสนอญัตติเสร็จแล้วก็ทิ้งเวลาสักครู่นะเห็นท่านประธานไม่ได้ขานอะไรต่อก็เลยเริ่มอภิปรายเลยต้องขออภัยนะครับที่ผมอาจจะเข้าใจผิดนะฮะ ครับก็ขออนุญาตต่อนะครับ การสั่งการของท่านนายกนะครับผมคิดว่ายังมีอีกหลายอย่าง นะครับที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่พวกเราได้นำเสนอไว้นะครับลองดูในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ท่านประธานครับก่อนหน้านี้ พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเราได้เสนอมาตรการ ให้รัฐบาลได้ดำเนินการมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ แผนภาพหน้านี้ได้แสดงตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่ รัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินขึ้นมารับทำตำแหน่งหน้าที่ ไม่นานนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้หลายๆมาตรการรัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการเลยครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ในเรื่องของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเรามีการเสนอมาตรการการห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่มาจากการเผา เรายังมีการเสนอว่าการนำเข้าสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวโพด จะต้องมีการระบุในเรื่องของที่มาหรือ geolocation ครับ เพื่อให้พวกเราสามารถติดตามย้อนหลังไปได้ ว่าข้าวโพดนำเข้าต่างๆเหล่านั้นมาจากพื้นที่ที่มีการเผาหรือไม่ ปัจจุบันก็ยังไม่มีความชัดเจนในมาตรการต่างๆเหล่านี้ ยกตัวอย่างต่อไปครับท่านประธาน ในตอนเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการต่อสู้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และการจัดสรรงบประมาณให้กับท้องถิ่นครับ เพื่อนสมาชิกของผม ท่านภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ก็ได้ตั้งกระทู้ถามสดเมื่อเมื่อเช้านี้ครับ การตั้งงบประมาณอุดหนุนให้กับท้องถิ่นในปีงบประมาณหกแปดครับ ขอไปเป็นพันล้านครับท่านประธาน ได้รับการจัดสรรเพียงแค่หลักร้อยล้านบาท ยังมีในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณปีหกเก้านะครับที่พวกเราอยากจะเห็นข้อสั่งการของนายกครับ สั่งการมาให้ชัดเจนครับท่านประธานตอนนี้อยู่ในกระบวนการการส่งคำของงบปีหกเก้า อยากจะให้ท่านสั่งการตอนนี้ให้ชัดเจนครับว่าให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับท้องถิ่นอย่างดีเพียงพอ ยังมีมาตรการอื่นๆอย่างเช่นในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ข้อเสนอที่บอกว่าให้เพิ่มโรคมะเร็งปอดเป็นโรคที่ต้องป้องกันและเฝ้าระวังจากปัญหาฝุ่นพิษครับ มาตรการนี้มีความสำคัญอย่างไรครับท่านประธาน ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถตั้งงบประมาณมารองรับ กับโรคร้ายที่เกิดขึ้นได้ จากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้ารัฐบาลยังไม่ออกมาประกาศมาตรการตรงนี้ให้เกิดความชัดเจนครับ ยังมีในเรื่องของการออกกฎหมายลำดับรองต่างๆนะครับตามพรบมาตรฐานสินค้าเกษตร เพื่อควบคุม การนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรต่างๆครับว่าจะต้องไม่เกิดจากการเผา มาตรการต่างๆเหล่านี้ตามแผนภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ครับท่านประธาน พวกเราได้นำเสนอก่อนหน้านี้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว ดังนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ ทุกๆนาทีที่เสียไป สิ่งที่ยังขาดความชัดเจนสิ่งที่ยังขาดการสั่งการและการกระทำจากรัฐบาลอย่างดีเพียงพอนั้นย่อมหมายถึงความถดถอยด้านสุขภาพของประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศครับขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับหากจะให้ผมกล่าวโดยสรุปว่า ปัญหาฝุ่นนั้นมาจากที่ใดบ้าง ผมคงจะกล่าวได้ว่าก็มีจากฝุ่นในไร่ฝุ่นในป่าฝุ่นในเมืองและก็ฝุ่นข้ามพรมแดนครับ จากสี่แหล่งหลักๆนี้ สรุปออกมาเป็นมาตรการทั้งห้าด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการด้านงบประมาณ ด้านกฎหมาย ด้านการจัดการกับการเกษตรด้านไฟป่าและก็ระบบการแจ้งเตือนและฐานข้อมูลต่างๆครับ มาตรการต่างๆเหล่านี้ที่เราได้สรุปออกมาในแผนภาพเดียวที่เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกร่วมพรรคของผมจะลุกขึ้นมาอภิปรายครับเพื่อส่งข้อเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี ผมขอยกตัวอย่าง มาตรการที่สำคัญสำคัญเพียงไม่กี่ข้อนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในที่ประชุมมากเกินไป ยกตัวอย่างในเรื่องของการให้เงินอุดหนุนครับแก่ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ที่ผ่านมาพวกเราก็มีข้อเสนอครับท่านประธาน ว่าให้เงินอุดหนุนอย่างมียุทธศาสตร์ คำว่าให้เงินอุดหนุนอย่างมียุทธศาสตร์หมายถึงว่า แทนที่เราจะให้ไปโดยเปล่าๆถ้าเราทำความรู้ความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าเขาทำเกษตรโดยไม่ใช้การเผาเขาจะได้เงินอุดหนุนเพื่อสนับสนุนการทำเกษตรในรูปแบบนั้นครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เงื่อนไขและมาตรการแบบนี้รัฐบาลสามารถดำเนินการได้เลยแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาครับ ล่าสุดในเรื่องของปัญหาอ้อยครับท่านประธานที่มีตามหน้าข่าวมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ต้องจอดรถบรรทุกอ้อยเผาจำนวนหลายร้อยคันครับ เป็นเพราะที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไม่มีความชัดเจนครับ ผมขอยืนยันว่าที่ผ่านมาในการดำเนินการของปีก่อนๆครับเคยมีการตั้งเพดานการรับซื้ออ้อยเผาแล้วครับท่านประธาน แล้วก็ได้ผลดีด้วย แต่เพียงแต่ในปีนี้ครับ รัฐบาลไม่ยอมออกผ่านมาเป็นมติครม.หรือไม่ได้ออกมาเป็นประกาศที่ชัดเจนครับ ทำให้เกษตรกรในฤดูกาลนี้ตอนเก็บเกี่ยว เขาก็ใช้วิธีการเผาครับ แล้วถึงเวลามาใช้มาตรการขอความร่วมมือไปบอกกับโรงงานว่าไม่ให้รับซื้ออ้อยเผาสุดท้ายก็เลยเกิดปัญหาอ้อยเผาต้องจอดค้างเป็นจำนวนมาก นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่รัฐบาลขาดความชัดเจนขาดการวางแผนล่วงหน้าครับ ถ้าที่ผ่านมา รัฐบาลมีความชัดเจนประกาศแผนต่างๆเหล่านี้ล่วงหน้าให้ทั้งเกษตรกรให้ทั้งโรงงานที่จะรับซื้ออ้อย รับรู้ตัวเลขร่วมกันปัญหาจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ ยังมีในเรื่องของหลักเกณฑ์และก็การแจ้งเตือนต่างๆนะครับท่านประธานสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยก็คือในเรื่องของการประกาศหลักเกณฑ์ ว่าค่าฝุ่นเมื่อถึงจุดวิกฤตเท่าใดแล้วจะต้องมีการแจ้งเตือนต่อประชาชนและให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดำเนินการอย่างไรบ้าง ที่ผ่านมาเราจะเห็นแต่การประกาศจากกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับว่าให้ขอความร่วมไม้ร่วมมือหยุดเรียนหรือว่าให้ฝ่ายราชการ work from home ได้ คำถามก็คือทำไมต้องเฉพาะเป็นจังหวัดต่อจังหวัดครับ รัฐบาลสามารถออกประกาศแบบนี้ให้มีผลโดยทั่วไปได้ ทำเป็นหลักเกณฑ์กลางหลักเกณฑ์มาตรฐานครับเมื่อค่าฝุ่นถึงค่าวิกฤตค่าหนึ่งปุ๊บ ทุกๆคนรู้วิธีการในการปฏิบัติตัวทันทีครับ ยังมีมาตรการในด้านอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับท่านประธานที่วันนี้ถ้าผมจะใช้เวลาในการอภิปรายทั้งหมดก็อาจจะลงรายละเอียดมากเกินไป ในไม่ว่าจะเป็นนโยบายในเรื่องของสาธารณสุขนะครับแล้วก็เรื่อง ของระบบแจ้งเตือนภัย ที่วันนี้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของผมจะลุกขึ้นอภิปรายต่อจากนี้ ดังนั้นครับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในที่ประชุมแห่งนี้ครับ อยากจะเสนอญัตตินี้เข้าสู่ที่ประชุมสภาแล้วก็ขอการสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกทุกคนให้ส่งมาตรการเร่งด่วนให้คณะรัฐมนตรีรับไปดำเนินการครับขอบคุณครับ